การตรวจเช็คและปรับตั้งสายพานส่วนต่างๆสำหรับรถดำนาคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยในการบำรุงรักษารถดำนาคูโบต้าต้องดับเครื่องและล็อกเบรกก่อนปฏิบัติงานทุกครั้ง การตรวจเช็คและปรับตั้งสายพาน ให้ผู้ใช้ตรวจเช็คสายพานในส่วนต่างๆตามจุดต่อไปนี้ ตรวจเช็คการไหม้ สึกหรอ การแตกของสายพาน ตรวจเช็คระยะห่างระหว่างท้องสายพานกับร่องมู่เล่ ตรวจเช็คความตึงของสายพานว่ามีระยะตามค่าที่กำหนดหรือไม่ หากพบความผิดปกติให้เปลี่ยนหรือทำการปรับตั้งความตึงสายพาน ซึ่งค่าในการปรับตั้งแต่ละส่วนจะแตกต่างกัน ผู้ใช้สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา โดยการปรับตั้งสายพานสามารถทำได้ดังนี้ ปรับตั้งสายพานส่งกำลัง ปรับตั้งความยาวสปริงอัดให้อยู่ระหว่างค่าที่กำหนดในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษาของท่าน โดยให้ผู้ใช้คลายน็อตปรับตั้งทั้งสองตัว และขันน็อตปรับตั้งกลับให้แน่น การปรับตั้งสายพานขับไดชาร์จ ตรวจเช็คสายพานขับไดชาร์จ ให้ใช้ปลายนิ้วกดที่กึ่งกลางของสายพานและปรับตั้งให้ได้ตามค่าที่กำหนด โดยคลายโบลต์ติดตั้งและโบลต์ปรับตั้งตามระยะที่กำหนดในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา ดึงไดชาร์จออก จากนั้นขันโบลต์ปรับตั้งก่อน และจึงขันโบลต์ติดตั้ง การปรับตั้งสายพานห้องแผ่นกล้าแนวตั้ง ให้ผู้ใช้ตรวจเช็คขณะสายพานป้อนกล้าแนวตั้งทำงาน และปรับคันปรับปริมาณการจับกล้าอยู่ในตำแหน่งมากสุด โดยเลื่อนแผงใส่กล้าไปริมซ้ายหรือขวาสุด และใช้ไม้บรรทัดวัดให้อยู่ในค่าที่กำหนดในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าค่าที่กำหนดในคู่มือ ให้ทำการปรับตั้งใหม่ โดยการปรับตั้งสามารถแบ่งได้สองประเภทคือ หนึ่ง กรณีปริมาณการป้อนกล้าน้อยกว่าค่าที่กำหนด ให้คลายน็อตล็อก หมุนโบลต์ปรับตั้ง หนึ่งถึงสอง ครั้งไปด้านขวา และยึดโบลต์ปรับตั้งด้วยน็อตล็อก สอง กรณีที่ปริมาณการป้อนกล้ามากกว่าค่าที่กำหนด คลายน็อตล็อก หมุนโบลต์ปรับตั้ง หนึ่งถึงสอง ไปด้านซ้าย และยึดโบลต์ปรับตั้งด้วยน็อตล็อก สายพานขับห้องเกียร์สำหรับรถดำนาเดินตาม ให้เปิดฝากระโปรง และฝาครอบสายพานออก ทำการตรวจเช็คสายพานว่ามีรอยไหม้ รอยสึกหรอ หรือการแตกของสายพานหรือไม่ รวมถึงตรวจเช็คระยะห่างระหว่างท้องสายพานกับร่องมูเล่ หากไม่ได้ค่า ให้ทำการปรับตั้งใหม่ตามค่าที่กำหนดในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานรถดำนา ผู้ใช้ควรใช้สายพานที่ได้มาตรฐานของคูโบต้า ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า และติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์สอง เก้าศูนย์เก้า หนึ่งสองสามสี่